สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับผมไม้ป่าจากแดนใต้ คางกบพัทลุงกำลังออกดอกนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าที่ค่อนข้างหายากนะครับผม เอาไปปลูกใส่กระถางแบบนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับผม กล้วยไม้รองเท้านารีจากเมืองไทยนะครับผม วัสดุปลูกก็เป็นดินกาบมะพร้าวสับนะครับผมอิฐมอนทุบนะฮะแล้วก็มีถ่านหุงต้มแบบนี้เพื่อดูดความชื้นในฤดูฝนนี้ได้เลยนะครับกำลังออกดอกครับผมนะครับคางกบใต้นะ วันนี้ผมมีมาจัดจำหน่ายนะครับผมเป็นงานชุดนะเป็นโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ <coughs> ชุดละ700 บาทเท่านั้นแต่เป็นงานกอสวยนะคะ มีช่อดอก ดอกอาจจะฝ่อบ้างครับผมเพราะเขาเก็บมาแล้วคราวนี้มันร้อนเนาะกล้วยไม้รองเท้านารีคางกบเนี่ยครับผมค่อนข้างจะหายากนะครับผมเป็นรองเท้านารี ที่เป็นไม้จากภาคใต้ของเราเลยนะครับ อันนี้ชุดละ700นะครับผมอันนี้1ชุดได้ประมาณนี้ จัดโปรโมชั่นจุกๆช่วงสงกรานต์ไปเลยนะครับ2กอเป็นต้นใหญ่นะฮะ3กอ4กอคุ้มครับผมชุดนี้เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นงานกอนะครับผมแล้วก็เป็นงานต้นใหญ่เลยนะครับผมเอาไปเลี้ยงแป๊บหนึ่งก็ฟื้นเพราะเขาค่อนข้างเลี้ยงง่ายครับผมคางกบพัทลุงค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะเนี่ยเป็นต้นใหญ่ <coughs> ฝั่งนี้ก็เป็นกอใหญ่เลย กอหนึ่งมี5-6ยอดเลยนะครับผมกอนี้เป็น10ยอดเลยนะครับอันนี้มี2กอนะครับคางกบพัทลุงนะครับผมกำลังออกดอกแบบนี้จัดจำหน่ายชุดละ700 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับผมท่านใดสนใจกล้วยไม้รองเท้านารีที่ทนแดดทนฝนเลี้ยงง่ายนะครับผมโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมกล้วยไม้รองเท้านารีคางกบพัทลุงนะครับผม <coughs> งานชุดสวยๆเลยนะครับผมนะครับไม้มีเหี่ยวบ้างนะครับผมเพราะเก็บมาเป็นไม้ป่าแท้นะครับแต่ต้นสมบูรณ์ครับผมต้นใหญ่อันนี้ก็เป็นกอนะเนี่ย3-4ยอดเลยเนี่ยอันนี้ก็2-3ยอดเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวกำลังแทงช่อดอกชุดละ700 บาทส่งฟรีครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครสนใจคางกบพัทลุงนะครับผมเซตนี้โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ